นี่คือสิ่งที่ป้ากำลังเก็บผลผลิตหรือว่าหาผลประโยชน์จากการที่ป้ามีใบไม้แห้งนะคะ ใบไม้แห้งทำอย่างไรได้ ก่อนน้ำท่วมป้าก็จะมาวางไว้ ตรงโคนต้น กล้วยนะคะ โคนกล้วยเป็นแถวๆแบบนี้นะคะ โคนกล้วยก็จะไม่มีหญ้าค่ะ แต่ตรงที่ป้าไม่ได้วางนะคะหญ้าก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ป้ากำลังทำอยู่ว่า คือตรงที่ป้า เทใบไม้แล้วนะคะ เขาก็ย่อยสลายแล้วเนาะ สิ่งที่ไม่ย่อยสลายก็คือใบที่เขาใหญ่ๆใหญ่ๆมากพอสมควรอย่างเช่น นี่ค่ะ กล้วยทางกล้วยหรือ เขาเรียกกาบกล้วยนี่นะคะ แล้วก็ใบกล้วยยังไม่ย่อยสลายสักเท่าไหร่ แต่สำหรับใบไม้ค่ะใบไม้เนาะใบไม้ก็จะย่อยสลายแล้วที่ใบเป็นใบมะม่วง เป็นใบก้ามปูปนๆกันไปนะคะเป็นใบขนุนเป็นใบมะขามแล้วแต่นะคะ ที่บ้านเรามีป้าก็จะกวาดๆกวาดๆมาเทกองๆโคน ตอนนี้น้ำเลิกท่วมแล้วป้าก็จะมาดูแลต้นกล้วย ตรงที่ป้าก็จะกวาดไม่ให้ มดขึ้นต้นกล้วยนั่นเองนะคะ มดขึ้นต้นกล้วยตรงที่เราก็มีใบไม้แห้งนี่นะคะ พอน้ำลดมดเขาก็จะชอบมารวมๆกองๆกันอยู่ตามโคนต้นกล้วย ป้าก็จะมาหาประโยชน์จากใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วตรงนี้ ป้าก็จะกวาดเอาใส่กระสอบไปนะคะ ใส่กระสอบไปทำปุ๋ยหมัก ผสมปุ๋ยหมักใส่ถุงไว้จำหน่ายหรือไว้ใช้เองนั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้โล่งแล้วเตียนแล้ว อีกสักระยะหนึ่งให้ต้นกล้วยเขามีความทรงตัวที่ดีแล้วนะคะ หลังจากน้ำท่วมเราก็ให้เขามีการทรงตัวที่ดีก่อน แล้วเราค่อยนำใบไม้นำปุ๋ยหมักนำขี้วัวที่หมักแล้วก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะมาใส่ต้นกล้วยต้นนี้ป้าสองต้นนี้นะป้าตัดให้เขา ให้เขาจะเล่าให้ฟังแวะเล่าให้ฟังนิดนึง ให้เขาแตกนะเขาตักแตกยอดใหม่ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ต้นเตี้ยกว่าเดิมนะคะ ปกติต้นเขาจะสูงสูงสูงตัดยากนะคะ ป้าก็เลยตัดให้เขาเป็นต้นเตี้ยค่ะ ตอนนี้เขาก็เจริญวัยได้ดีเนาะแวะเล่าให้ฟังนิดนึง <laughs> ทีนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่โล่งเตียนแล้วก็มดก็จะไม่มีแล้วเนาะ ประโยชน์ตรงนั้นก็คือเราได้ดูแลต้นกล้วย ได้เอาใบไม้หมักไปทำปุ๋ยหมัก ได้เอาเศษใบที่ยังไม่ย่อยสลายมากบตรงที่หญ้าสดนี่ค่ะ เราไม่ต้องได้ค่ะ เอามากบเลยต่อไปเขาก็จะย่อยสลายเพราะว่าอะไร หญ้าเขาขึ้นไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้ไปห่มเขาไว้แล้ว เขาก็จะขาดอากาศหายใจ เขาก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนั่นเองนะคะ ลองทำแบบง่ายๆดูนะคะ ไม่ต้องทำยากค่ะทำสวนทำง่ายๆแบบนี้เลย ใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วที่ตกค้างป้าไม่ได้เอาไปบ้านนี่นะคะเขาก็จะเป็นอาหารของกล้วยต่อไปนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทำสวนทำง่ายๆไม่ต้องทำเยอะทำเรื่อยๆ แล้วก็มีเทคนิคดีๆเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ